ปรุงรสให้แซ่บมาใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งต้มของดีมะเขือเทศแรกเอาถั่วฝักยาวใส่เรือรีเสร็จสับแล้วสิ ยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเคี่ยวกรอบให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหลจนตำราจำส่งตำลาเอาตำรามา ใครมันเกินอัตราระวังท้องจะพังขอทานเองนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไร อร่อยแน่ จริง เออ ปรุงรสให้แซ่บมาใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งต้มของดีมะเขือเทศแรกเอาถั่วฝักยาวใส่เรือรีเสร็จสับแล้วสิ ยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเคี่ยวกรอบให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหล
ครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับวันนี้เราก็มารีวิวนะครับอ่าวันนี้เป็น power นะครับเป็น power ตัวนี้เป็นซีรีส์ เอฟ เอ็กซ์ นะฮะนี่ครับ เอฟ เอ็กซ์ Series นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ Series หน้าดำไฟตรงนะครับนะครับผมก็ เราจะมารีวิวตัวนี้จะเป็นสามรุ่นนะครับจะเป็นสามรุ่นเล็กนะครับจะมีหกร้อยวัตต์นะครับพันวัตต์แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งพันสองร้อย เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งพัน แล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ หกร้อยนะครับแล้วเราจะพามาดูไส้ในกันด้วยนะครับเราจะแกะกล่องไส้ในนะครับแล้วก็เราจะบอกพร้อมราคาเลยนะครับว่าราคาประมาณเท่าไหร่ตัวนี้เป็นปีคอร์ส ปีคอร์สสามทางนะครับเบสกลางแหลมนะฮะแล้วก็กดโยกเป็นสองทางได้แล้วก็สามารถมีไมค์ได้นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย นะครับก็เดี๋ยวรีวิวไปทีละตัวแล้วกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับราคานี้นะครับก็หกร้อยวัตต์พันวัตต์แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับถ้าเป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ อย่างนี้จะตีตีตรงเลยนะครับตีตรงวัตต์เลยนะครับเดี๋ยวก็จะพาไปดู เดี๋ยวเริ่ม เดี๋ยวเริ่มจากอ่าเดี๋ยวเริ่มจากรุ่นหกร้อยเลยก็ได้ครับไปไปหกร้อยเลยนะครับ นี่นะครับ หกร้อย เอฟ เอ็กซ์ นะครับเดี๋ยววันนี้จะจัดราคาโปรโมชั่นนะครับจากจากราคาปกติต้องโอนนะครับหกร้อยก็จะประมาณนี้นะครับ ที อาร์ ข้างละหกคู่นะเอ้ยข้างละหกตัวนะครับก็จะเป็นหกคู่นะฮะ ก็ capa นะครับอีกสี่ตัวนะครับแล้วก็หม้อแปลงนะครับแล้วก็ไดสองชั้นแบบนี้นะครับพัดลมสองตัวนะครับรุ่นนี้เป็น เอฟ เอ็กซ์ หกร้อยนะครับ ขับเสียงกลางนะครับสิบห้า สิบสองนะครับได้ข้างละสองใบนะครับตัวนี้ เอฟ เอ็กซ์ หกร้อยนะครับราคานะครับ สี่พันเก้าร้อย นะครับรวมส่งเก็บปลายทางนะครับย้ำนะครับ เก็บปลายทางนะครับ สี่พันเก้าร้อย รวมส่งเก็บปลายทางนะครับ สี่พันเก้าร้อย รวมส่งเก็บปลายทางบัตรบัตรอ่าโอเคนี่นะครับ แคปหน้าจอกันได้เลยนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด สองนะครับห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับ จากปกติไม่รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับแต่วันนี้เรามาจัดโปรนะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เอฟ เอ็กซ์ หกร้อย กับ STOM Sound System นะครับเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะฮะ ตัวนี้นะครับจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ นะฮะ เอฟ เอ็กซ์ พันนะฮะตัวนี้จะ เอฟ เอ็กซ์ พันนะครับก็ capa สี่ลูกเหมือนเดิมนะครับแต่ที่แตกต่างไปคืออ่าไบไบโพล่า phase bipolar นะครับเป็นสิบคู่นะครับหรือยี่สิบตัวนะครับ แล้วก็ drive สองชั้นเหมือนเดิมนะครับหม้อแปลงก็จะใหญ่ขึ้นนะฮะจากรุ่นนั้นนะฮะจากรุ่นหกร้อยนะครับ รุ่นนี้นะครับ หกพันเก้าร้อย นะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางไปเลยนะครับจ่ายเงินหน้าบ้านนะครับของถึงค่อยจ่ายนะครับแล้วก็สินค้ามีการรับประกันนะครับดูแลให้ตลอดชีพนะครับมีปัญหาก็ส่งกลับรุ่นนี้พอเป็นรุ่นพันปุ๊บอ่า บอร์ดมัน ใหญ่ขึ้นนะครับ phase ใหญ่ขึ้นก็จะมีพัดลมให้เพิ่มขึ้นก็จะมีพัดลมสี่ตัวนะครับทั้งหมดสี่ตัวนะครับประมาณนี้นะครับรุ่นนี้ เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งพัน นะฮะก็ตัวนี้ก็ขับกลางได้นะครับ ขับกลางขับเบสได้นะครับขับเบสสิบห้าได้ข้างละสองดอกขับกลางได้ข้างละสองดอกหรือจะขับสิบแปดก็ข้างละใบนะครับตัวนี้นะฮะ โครงปั๊มโครงอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ตัวนี้ราคา หกพันเก้าร้อย เดี๋ยวไปเพิ่มอีก หนึ่งพัน จะได้ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้ก็จะได้ capa ไปหกลูกแล้วนะครับ capa หกลูกหม้อใหญ่กว่าเดิมนะฮะหม้อหม้อแปลงใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ได้ไบโพล่าไปทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวหรือว่าสิบสองคู่นะครับฝั่งละสิบสองครับท่อละสิบสองตัวนะฮะ หกคู่นะครับ สิบสองคู่นะครับทั้งหมดนะฮะสิบสองคู่ยี่สิบสี่ตัวพัดลมก็ สี่ตัวครับตัวนี้นะครับโครงปั๊มนะครับถ้าเป็นสิบแปดนิ้วข้างละสองได้เลยนะครับอุ้ยถ้าเป็นโครงหล่อก็ข้างละใบนะครับหรือข้างละสองก็ได้นะครับแต่มันอาจจะไม่อิ่มเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่วัตต์ของแต่ละดอกนะครับส่วนเนี่ยถ้าเป็นโครงปั๊มเนี่ย แนะนำได้เลยนะครับ ข้างละสองได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเราก็รีวิวภายในให้ดูกันทุกรุ่นแบบนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ หกร้อยวัตต์นะฮะ สี่พันเก้าร้อย นะครับแล้วก็มาเป็นพันนะฮะ หกพันเก้าร้อย ครับมันจะโดดเลยนะครับเพราะว่าราคามันหม้อแปลงค่าอะไรมันจะเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ มาห่างกันอีกพันหนึ่งก็จะเป็นรุ่น STOM FX พันสอง รุ่นนี้จะเป็นรุ่นฮอตยอดนิยมนะครับขายดีที่สุดในปัตตภีนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้ตัวนี้หนักเกือบยี่สิบกิโลนะฮะตัวนี้ก็ประมาณสิบ สิบ สิบห้า สิบหกกิโลแล้วตัวนู้นก็ประมาณสิบสาม สิบสี่กิโลนะครับก็ไล่มานะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ให้ฟังเพลงนะครับนี่นะครับวันนี้เราต่อสามทางโดยใช้ cross pre cross สามทาง STOM นะครับตัวตัวรอง top นะครับ ตัวนี้จะมีไมค์ในตัวนะครับจะมีไมค์ในตัวนะครับแล้วก็มีไมค์มี Echo ในตัวแล้วก็ สามารถเล่นสองทางได้นะครับอย่างอย่างตู้นะผมใช้ตู้สองทางใช่ไหมผมก็กดเป็นสองทางนะครับเรามีสวิตช์โยกด้านหลังให้เป็นสองทางนะครับแต่ในกรณีโยกเป็นสองทางแล้วแต่ว่าสามทางก็ยังเล่นได้ปกตินะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวฟังเสียงกันครับ แล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งครับ horn STOM นะมาออกมาแล้วนะครับ horn ปากเดี่ยวหนึ่งตูดนะฮะ พร้อมดังคู่ละ สี่พันห้าร้อย นะฮะเดี๋ยวให้พาไปดูตูดด้านหลังนะครับแต่ถ้าปากเปล่าพร้อมโครงนะฮะ ปากเปล่าพร้อมโครงตูดเดียวนะครับตัวนี้อยู่ปากละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับพร้อมโครงนะครับ โครงแยกเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับปากแยกเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ตูดเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับรวมกันแล้วนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งปากพร้อมดังนะครับแล้วก็ถ้าคู่หนึ่งก็ สี่พันห้าร้อย นะครับแต่ว่าราคาไม่รวมจัดส่งนะครับพวกฮอนพวกตู้นะครับ
คุณโจครับผมว่าส่งกันบ้างครับคุณโจ โรงเรียนเขียนได้ยุบ
เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังเครื่องนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับไป ดูด้านหลังเครื่องกันหน่อยว่าอ่าด้านหลังวิธีการต่อเป็นแบบไหนนะครับมีลูกค้าโทรมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปล่อย นี่ครับด้านหลังเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับจะมีนะฮะ อ๋อแดดมันเข้านะครับก็ จะมีนี่ครับช่องต่อเป็นทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็ phone นะครับช่อง phone ก็สามารถลิงก์ได้นะครับแล้วก็กดสเตอร์นะครับสเตอร์ mono อย่าไปเล่นมันนะครับ กดให้มันตรงไว้นะครับแล้วก็มีช่องเข้านะครับเป็น speakon นะครับแล้วก็เป็นหูหูหูหนีบแบบธรรมดานะครับไขธรรมดาแล้วอันนี้ก็เป็นฟิวส์นะครับฟิวส์ อ่าลำโพงซ้ายลำโพงขวาแล้วก็เป็นฟิวส์ฟิวส์ฟิวส์ไฟนะครับก็ประมาณนี้ครับด้านหลังนะครับต่อได้หลายแบบนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูตูด horn กันนะครับตูด horn ตูด horn STOM กันนะครับพามาดูตูด horn STOM นะครับที่ว่า อ่า ปากละหนึ่งดอกนะครับหนึ่งดอกอยู่ในกรงนะฮะ อ่านี่นะฮะ นี่นะฮะสวยไหมฮะด้านหลังเรานะครับทำเป็นรูปตัว X แบบนี้นะฮะก็เป็นรุ่น เอส ที ห้าสิบห้า นะครับตัวนี้นะครับเป็นเป็นสี่ร้อยวัตต์นะตูดนะฮะ ก็ ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาททุกอย่างเลยนะครับปากเปล่าเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับถ้าใครไม่เอาโครงโครงก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับตูดก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับรวมกันเลยได้ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ สองชุดนะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับใครจะซื้อแบบไหนก็เลือกเอาตามใจชอบนะครับปากเปล่าก็เจ็ดร้อยห้าสิบโครงเปล่าก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับถ้ามีตูดอยู่แล้วก็เอาโครงกับปากไปก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับตูดก็เจ็ดร้อยห้าสิบก็เป็น สองพันสองร้อย นะครับก็สะดวกทางไหนก็ทางนั้นนะครับสนใจก็โทรมาแต่ฮอนก็รบกวนโอนก่อนจะส่งนะครับไม่ได้เก็บปลายทางให้นะครับเพราะว่ามันเป็นสินค้าขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวไปฟังเพลงกันต่อนะครับอีกแป๊บหนึ่งนะครับอาจจะจบคลิปแล้วก็ ประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยกับ รุ่น เอฟ เอ็กซ์ นะฮะ เอฟ เอ็กซ์ Series เอฟ เอ็กซ์ มีหกร้อย พัน พันสอง นะครับแล้วก็มันยังมาไม่หมดนะครับจะมีไปถึงรุ่น สี่พัน นะครับก็จะมีรุ่นนะครับ เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งพันหกร้อย นะฮะ ต่อจาก หนึ่งพันสองร้อย แล้วจะมี หนึ่งพันหกร้อย นะฮะแล้วก็ สองพัน นะฮะแล้วก็ สองพันสี่ร้อย นะฮะแล้วก็ สามพัน แล้วก็ สี่พัน นะครับรอติดตามชมนะฮะว่าจะมีรุ่นอะไรออกมาเร็วๆนี้นะครับจะเป็นหน้านี้ทั้งหมดนะฮะก็จะมีหลายหน้านิดนึง เอส ที ก็จะเป็นหน้ามีเนียมนะครับเงินเงินนะครับ สนใจก็เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ นะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับอยู่ก่อนถึงมหาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับอ่าอยู่ละแวกมหาลัยแล้วกันเอาง่ายๆนะครับถ้าใครรู้ว่าย้ายแล้วนะครับก็ ก็อยู่ก่อนถึงไฟแดงวัดวังตะกูนะครับอยู่ตรงก่อนถึงมหาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับขาเข้าเมืองนครปฐมนะครับถ้าจะมาร้านก็จับ จี พี เอส นะครับจุ๊บอินเตอร์นครปฐมสองนะครับย้ำนะครับพิมพ์ว่าจุ๊บอินเตอร์นครปฐมแล้วลงลงท้ายด้วยว่าสองนะครับถ้าพิมพ์ว่าร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมเฉยๆจะไปร้านแรกที่เราย้ายมานะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวให้ฟังเพลงอีกแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด channel นะครับเราจะมีนะครับโปรโมชั่นอะไรมาจัดนะครับก็กดกระดิ่งกด ก็ถ้าเสียงขาดหายไปก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ พอดีไมค์ลอยน่าจะแบตหมดนะ <laughs> อ่าไม่แน่อาจจะต้องอัดคลิปใหม่นะครับ เดี๋ยวลองไปลองฟังดูว่ามันมาหรือเปล่านะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ STOM เอส ที นะครับเอ้ยไม่ เอส ที รุ่นนี้เป็น เอฟ เอ็กซ์ นะครับหกร้อยพันพันสองนะครับสี่พันเก้านะครับห้าพันเก้าแล้วเอ้ยสี่พันเก้าหกพันเก้าแล้วก็เจ็ดพันเก้านะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนปีตัวนี้ก็สี่พันเก้านะครับ ปีแรงๆนะครับสามทางเทพๆครับเล่นสองทางได้นะครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ กับอีกหนึ่งคลิปนะครับนี่นะครับส่วนฮอนนะครับ ไม่รวมส่งนะครับฮอนต้องโอนส่งนะครับ ส่วนในพวกนี้ปลายทางได้นะครับ อ่าวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ก็วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวต้องไปตรวจเช็คอีกทีแล้วว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างนะครับ พอดีไมค์ลอยสาย <laughs> ทานหมดนะครับ ต้องไปชาร์จนะครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ไว้นะครับ มีอะไรเราก็จะมาลงไว้ให้นะครับ นะครับผมสนใจข้องใจตรงไหนก็โทรมาสอบถามนะครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ